สวัสดีครับ ผมเซลเอ็มครับ จากบริษัท อิออสการ์ด เทคโนโลยี วันนี้จะมานำเสนอเครื่องพิมพ์บัตร DASCOM รุ่น DC240 ครับ บริษัท DASCOM เป็นบริษัทผู้ผลิตเครื่องพิมพ์บัตรเกรด Commercial ที่รองรับความต้องการที่หลากหลายของธุรกิจในปัจจุบัน เป็นเครื่องพิมพ์บัตรที่ใช้งานง่าย คุ้มค่า ตอบโจทย์การใช้งานและการให้บริการแก่ลูกค้าครับ โดยเป้าหมายของ DASCOM คือให้ลูกค้าได้รับสินค้าที่ดีที่สุดในด้านคุณภาพและประสิทธิภาพในการพิมพ์ครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาแนะนำคุณสมบัติของเครื่องพิมพ์บัตร DASCOM รุ่น DC240 ตัวนี้กันครับ ความละเอียดในการพิมพ์ภาพนะครับ 300 x 300 dpi และสามารถปรับได้สูงสุดถึง 300 x 600 dpi มาพร้อมกับหน้าจอ LCD ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็มีปุ่มควบคุมการทำงานอยู่ด้านหน้านะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นช่องใส่บัตร สามารถรองรับบัตรได้สูงถึง 100 ใบ และด้านล่างจะเป็นช่องรับบัตรนะครับ ตัวนี้สามารถรองรับบัตรที่ออกมานะครับได้ 50 ใบครับ ความเร็วในการพิมพ์สีนะครับ 155 ใบต่อชั่วโมง ความเร็วในการพิมพ์ดำ 775 ใบต่อชั่วโมง รองรับขนาดบัตร PVC 0.3 ถึง 0.80 ครับ และด้านบนก็จะเป็นปุ่มเปิดริบบอนนะครับ เรากดแบบนี้ แล้วก็เปิดออกมาแบบนี้ได้เลยครับผมสำหรับอุปกรณ์ที่มากับตัวเครื่องนะครับ จะมีดังนี้ครับ เมื่อเรา unbox ออกมานะครับ เราจะเจอนี่เลย เจ้าเครื่องพิมพ์ DASCOM รุ่น DC240 นะครับ ตัวนี้เป็นสีพาสเทลนะครับ น่ารักมากๆ 2 นะครับ จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ ไว้ใช้สำหรับเสียบไฟเข้า ตัวนี้จะมีโลโก้ของ DASCOM ด้วย 3. สาย USB ไว้ใช้สำหรับเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กของลูกค้า 4. ครับ คู่มือการใช้งาน ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษครับ 5. แผ่น CD ไว้ใช้สำหรับลง driver ของเครื่อง และโปรแกรม Card Editor สำหรับออกแบบบัตร นี่จะเป็นริบบอนสีของตัวเครื่องนะครับจำนวน 300 ปริ้นตัวนี้นะครับ เรามีจำหน่ายแต่ว่าเราจะแถมมาให้ในชุดเซตครับ และสุดท้ายนะครับ ตัวบัตร PVC เป็นบัตรขาวเปล่านะครับจำนวน 100 ใบ ตัวนี้ก็แถมให้เหมือนกันครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาสาธิตวิธีการทำงานของเครื่องพิมพ์บัตร DASCOM DC240 ครับ อุปกรณ์ที่เราต้องมีก็คือ เครื่องพิมพ์ DASCOM DC240 คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊ก ริบบอน และบัตรขาวเปล่าครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องลง driver ที่ให้มากับเครื่องก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็น driver ของตัวเครื่องพิมพ์ และจะมีโปรแกรม Card Editor ไว้ใช้สำหรับออกแบบบัตรนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยทาง support ของเรานะครับ จะเป็นคนดูแลในการติดตั้ง หรือลูกค้าสามารถติดตั้งเองได้เลยครับ เมื่อเราเปิดเครื่องแล้วนะครับ หน้าจอจะแสดงผลแบบนี้นะ ด้านบนเครื่องนะครับ จะมีปุ่มเปิดปิดริบบอนตัวนี้นะครับ เปิดมา แบบนี้นะครับ ด้านในจะเป็นหัวพิมพ์นะครับ ตรงนี้ข้อควรระวังนะครับ อย่าให้ฝุ่นเนี่ยเข้ามาที่หัวพิมพ์นะครับ มันจะ มีผลกระทบกับคุณภาพงานพิมพ์ได้ในกล่องริบบอนนะครับ จะให้ ตัวลูกกลิ้งทำความสะอาดมาด้วยนะครับ เราก็ใส่เข้าไปในเครื่องเลย ขออนุญาตยืนนิดนึงนะครับ ต่อไปก็ใส่ริบบอนได้เลยครับ โดยเรานะครับจะใช้ Panel Yellow นะครับขึ้น บนแบบนี้นะครับ และใส่ไปเลย เสร็จแล้วปิดเครื่องครับ เครื่องจะล็อกอัตโนมัติเลยครับผม ด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็น Input สำหรับใส่บัตรนะครับ สามารถจุได้ 100 ใบ เราใส่ไปแบบนี้เลย เสร็จแล้วปิด และเปิด Output ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาพิมพ์บัตรให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ 1 ใบนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าคุณภาพการพิมพ์มันเจ๋งขนาดไหนครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมกำลังปริ้นด้วยความละเอียด 300 x 600 dpi นะครับ เป็นความละเอียดสูงสุดของตัวเครื่องครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูกันตอนนี้ นี่เลย ตัวบัตรนะครับจะเป็นบัตรผิวเรียบหน้ามันนะครับ แล้วก็จะมี overlay เคลือบอยู่นะฮะ เราสังเกตได้จากความเงานะฮะ การรับประกันสินค้านะครับ สินค้าของเรานะครับ รับประกัน 2 ปี ทั้งตัวเครื่องและหัวพิมพ์ เรามี On-Site Service 6 ครั้งนะครับ ทั้งในเขตกรุงเทพและปริมณฑล ภายในระยะเวลารับประกันนะครับ หากสินค้ามีปัญหาลูกค้าสามารถติดต่อ support ได้ที่ Line Official หรือโทร 021054238 ในเวลาทำการจันทร์ถึงศุกร์ครับ ส่วนลูกค้าในต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลนะครับ เรามีศูนย์บริการมากกว่า 8 จังหวัดทั่วประเทศ และภายในอนาคตเราจะเปิดศูนย์บริการเพิ่มเพื่อให้ครอบคลุมการบริการครับ เพราะว่าเราใส่ใจเรื่องการบริการลูกค้าเป็นอันดับหนึ่งทั้งก่อนและหลังการขายครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจอยากจะซื้อเครื่องพิมพ์บัตรนะครับ สามารถติดต่อเราได้เลยนะครับ บริษัท อิออส การ์ด เทคโนโลยีจำกัดครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ